ธัญญ่าเผยหลักฐานค่ะ หนิง-จิน ยังอยู่บ้านเดียวกัน พร้อมฝากข้อคิดถึงฝ่ายชาย หลายคนคงช็อกไม่น้อยหลังจากที่ผู้จัดการและพิธีกรมากความสามารถอย่างหนิง ปณิตา ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านรายการดังว่าหย่าสามีจิน จรินทร์ เพราะปมปัญหามือที่สามที่อดทนมาตลอด ก่อนที่เวลาต่อมาหนิงได้ออกมาโพสต์ผ่านไอจีขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้าใจส่งกำลังใจมาให้ จริงๆแล้วเป็นคนเซนซิทีฟไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่ทุกคนเข้าใจ กรี๊ดๆเหวี่ยงๆมึนๆ ผ่านมาทุกสเต็ป แต่แค่ได้รับการซัพพอร์ตที่ดีจากลูก หม่าม้า น้องสาว และเพื่อนๆทุกคน ก่อนที่จะตัดสินใจพูดครั้งนี้หนิงยอมรับว่ากลัวมาก แต่อย่างไรคนต้องเผชิญกับความจริงและต้องยอมรับมันให้ได้ ทุกจุดจบจะมีจุดเริ่มต้นใหม่เสมอ ทุกเส้นทางถูกขีดไว้แล้ว แต่ทางที่เลือกเดินมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ล่าสุดธัญญ่า ธัญญาเรศ โพสต์คลิปในติ๊กต็อกเล่าเหตุการณ์หลังจบรายการคุยแซ่บโชว์ ระบุว่าถ่ายคุยแซ่บโชว์เสร็จคุณหนิงมาส่งพี่ย่าที่บ้าน แต่แวะเอาที่สระผมให้ดิฉันก่อน ดูนางแบบสตรองจริงๆ แล้วก็เจอคุณผู้ชายพอดี เขายังอยู่บ้านเดียวกันนะคะทุกคน ส่งกำลังใจให้หน่อยเร็ว คิดได้ไวๆนะจิน เวลาย้อนกลับไปไม่ได้ เมียออกจะน่ารัก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว